Ma ah, questa è la dieta. No, <ride> la <dieta> <ride> domani facciamo la domani la dai. No, basta, c'è il mio, noi. Eh, sì, eh, mettiamo eh, là sulla panchina. Sì, fatemi è una brava. La oh, domani è buono Ecco. Eh, io la Adesso sì, È bello Adesso è normale, dai. <laughs> ta mô proprio di tu noاتي เอา video costo <laughs> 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 <Sí. cười> <can see>? <laughs>

มันหลบๆกันสักกว่ค่ะอ้อย ทีสโลโลอีก o หอ a นที i a อันนั้นคืออาจารย์นะคะสุดแดงแดงสุดแดงแดงนารักนารักโอ้ยใจ anh ấy sao cháu bảng đen nón xích lê kinh anh ấy nhỏ colombia dove dove marocco marocco dove dove เดเวบังกุนดันดันเออตุเออันันสวยสวยสาวสาล่สวยก็อย่างนี้ฮโหลฮโลมาอย่างน้ควัสบสมาสมาเลยนะมันเกิดคู่ค่ะแต่ว่าเวราท่านใดยโคนอยู่มัเลี่ยนกับฟื้นไปหนาฟื้นกับเกา โอ้ยเปิดเพลงไทยเป็นฟังนะเขาเพลงคนละประเทศเลยเพลงไทยแบบเฟสต้าจ้าเฟสต้าของอาจารย์เป็นวันเกิดของอาจารย์ย้อนหลังให้เราแล้วบอเกี่ยวกับตะล่านอย่างป่าเนาะเดี๋ยวโบเอาลองเปิดเพลงมาล่ำให้เพป็นฟังนะ

<laughs> okay. <laughs>